สวัสดีครับ เจอกันกับ Aomsin for fun and variety นะครับ คลิปนี้รีวิวนะครับ จะมารีวิวไมโครโฟนนะครับ เป็นไมโครโฟนบันทึกเสียง เป็นไมโครโฟนสำหรับไลฟ์สดนะครับ ก็เป็นยี่ห้อ นัมบูนะครับ ถ้าออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วย ผมเคยรีวิวแกะกล่องไปแล้วครั้งหนึ่งเมื่อปีที่แล้วนะครับ ยังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ รอบนี้กะว่าจะเอามาใช้งาน เจ้าตัวนี้ราคาอยู่ที่ 800 นะครับ 800 เท่าไหร่ผมไม่รู้นะครับ 800 ไปปลายนะครับ เกือบ 900 นั่นแหละนะครับ ค่าส่งแล้วรวมค่าส่งแล้วก็ 900 ผมซื้อมาจาก Lazada นะครับ ก็ M21 นะครับ M21 ไมโครโฟน Uni Direct Channel Condenser นะครับ เป็นไมโครโฟน Condenser Condenser Microphone Excellent Reproduction of Voice and Music Professional นะครับ โอ้โหนะสำเนียงไม่ได้ต้องขออภัยด้วยนะ อันนี้ก็เอามาเรียงให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับในกล่อง ไอตัวแจ็คไม่ใช่นะครับ ตัวแจ็คนี่เป็นตัวที่ผมซื้อมาต่างหากเนาะนะครับตามนี้ อันนี้เป็นขาตั้งนะครับ ขาหนีบ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้เนาะ ตามนี้เพราะผมก็ยังไม่เคยใช้เลยนะครับ แล้วก็ไม่เคยเข้าไปดูรีวิวของคนอื่นแล้วเขาใช้งานกันยังไง <laughs> มางมๆนะครับ นี่ ก็ลองหนีบประกอบหนีบกับโต๊ะนะครับ อันนี้ในขั้นแรกนะครับ ผมบันทึกวิดีโอแล้วมาใส่เสียงทีหลังนะครับเนาะ นี่ <laughs> นึกขึ้นได้มันต้องเอาเจ้าตัวหัวขันนะครับ หัวน็อตไว้ด้านล่างนะครับนะเพิ่งนึกขึ้นได้ประมาณนี้ ผมยังไม่ได้หาข้อมูลว่าจะประกอบยังไงนะครับ คือรีวิวตามภาพตามอุปกรณ์ที่มีอยู่ตรงหน้าแก้ไขเฉพาะหน้าไป เพราะฉะนั้นหากเกิดข้อผิดพลาดในการรีวิวนะครับ คือให้รู้ไว้ตรงนี้เลยนะครับ นี่เป็นครั้งแรกของผมเช่นกันนะครับ ประกอบตามนี้นะครับ แค่มีรูแล้วก็มีไอ้ตัว ขา สอดเข้าไปในรูนะครับตัวหนีบกับโต๊ะเนาะแค่นั้นเองไม่มีอะไรยึด อันนี้เป็นข้อพับนะครับแล้วก็จะมีตัวน็อตขันให้แน่นนะครับ สกรูขันให้แน่นหนีบแต่มันไม่แน่นครับมันจะดีดกลับคืนตลอดเวลาเลยนะแต่ว่ามันมีวิธีการอยู่ เดี๋ยวไปดูช่วงท้ายๆนะครับ เพราะว่าตอนแรกผมยังไม่รู้นะครับทำไมมันดีดกลับคืนตลอดเรื่อยๆเลยนะ ประกอบไมค์เข้ากับตัวครอบนะครับ <laughs> เรียกว่าตัวครอบแล้วกัน ตัวหนีบไมค์แล้วกันนะครับ ผมก็จะเว้นวรรคไว้ด้วยนะครับ <laughs> ไม่ได้บรรยายนะครับเพราะว่า ตามภาพเลยนะครับตามคลิปเลยเพราะว่า อย่างที่เห็นนะครับเก้อๆกังๆไม่ได้เป็นมืออาชีพ <laughs> ครั้งแรกเช่นเดียวกันกับการประกอบเพื่อจะใช้งาน นะครับ ตอนแรก ประกอบบนแท่นวาง แท่นยึดขายึดไมค์ ไม่ได้นะครับต้องถอด แกนออกมาก่อนนะครับ มาประกอบด้านนอก <laughs> นี่อย่างนี้แหละมาหมุนตรงนี้มันเป็นสกรูเป็นน็อตนะครับเป็นเกลียว นะครับ เป็นเกลียว พอ หมุนแน่นเสร็จแล้วผมก็กลับเข้าไปประกอบที่เดิม อุปกรณ์ไม่ได้ประกอบยากนะครับแต่ว่าเพียงเราไม่รู้เท่านั้นเองว่า มันต้องประกอบยังไงเนาะอาศัยว่า ทำบ่อยๆแล้ว ตรงนี้ควรจะอยู่ตรงไหน <laughs> ทางที่ดีนะครับให้ไปดู ข้อมูลจากนักรีวิวท่านอื่นนะครับที่เขา ทำถูกต้องแล้วนะครับแต่นี่ผมลองทำให้ดูว่า ครั้งแรกมันเป็นยังไงนะครับกับคนที่ไม่เคยประกอบเลย ภาพอาจจะหลุดเฟรมไปด้วยนะครับเพราะผมใช้มือถือในการบันทึกวิดีโอนะครับ ก็เลย อาจไม่ได้เห็นภาพทั้งหมดต้องขออภัยไปตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นนักรีวิวบ้านๆนะครับ สินค้าที่ซื้อนะครับที่ผมซื้อมา ก็ซื้อมาใช้เองนะครับ ซื้อกะว่าจะมาใช้ก็มีหลายตัวอยู่อย่างไมโครโฟนตัวนี้ยังไม่ได้ใช้เลยเป็นปีแล้วนะครับ เนี่ยนะฮะ มันจะตรงนี้ครับ ขันให้แน่นสุดยังไงก็ ไม่ <laughs> นะก็ดีดกลับคืนเด้งกลับคืนไปเหมือนเดิมนะครับ นะปรับไม่ได้เนาะ แล้วก็จะมีเจ้าผ้ากรองเสียงนะครับ นะกรองเสียงรบกวนเนาะ ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะ ในที่แรกเนี่ย ผมก็ ใช้ยึดกับขอบโต๊ะเช่นเดียวกันนะครับซึ่งผมไม่รู้ นะ ซึ่งผมไม่รู้นี่ตอนแรกว่าจะหนีบตรงนี้แหละถูกต้องแล้วนะครับถูกต้องแล้วมันไม่ได้นี่นะ กลัวมันจะหล่นกลัวมันจะหัก ก็สุดท้ายผมไปหนีบ <laughs> นะเอาตรงไหนดีนะ <laughs> ตอนนี้กำลังเล็งอยู่ว่าตรงไหนดี ไปลงเอยที่ขอบโต๊ะนะครับ แล้วก็ดึงไมค์ลงมานะครับเป็นวิธีการไม่ถูกต้องนะครับ เป็นวิธีการไม่ถูกต้อง เดี๋ยวตอนท้าย หัวคลิปนะครับ เริ่มต้นคลิปนั่นแหละผมทำถูกแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะครับแต่ในส่วนของผม <laughs> นะผมเข้าใจว่ามันต้องอย่างนี้แหละนะนี่ผมต้องมาปรับลงมาอีกนะ <laughs> นะ เพื่อจะให้มัน เท่ากันกับเจ้าตัวกรองเสียงนะครับ แต่ก็ ไม่ใช่ สิ่งที่ถูกต้องนะครับผม ดูภาพ ไปเรื่อยแล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการ เสียบแจ็คนะครับแจ็คไมค์ ที่ใช้เชื่อม นะ ก็ปกติอันนี้ไม่ได้ยากครับ ใครเคยร้องคาราโอเกะ น่าจะรู้ดี แต่ทุกวันนี้คาราโอเกะ <laughs> ไมค์เปลี่ยนไปเยอะแล้วนะครับเนาะเป็นไมโครโฟนไมค์ บลูทูธไปโน่นนะครับ
เรียกท่านขนาดเรียกเฮียนะ อันนี้คุณ
นี่พอผมประกอบแบบนี้เสร็จแล้วผมก็คิดว่าผมทำถูกแล้วนะ แผ่นภาพมุม
เอาเลยนะคะ
กว้างๆนี่ ไว้ตรงขอบเลยนะครับขอบโต๊ะเช่นเดียวกัน นะ ก็คือมันไม่ถูกแหละ <laughs> นะครับ นี่ มันหนีบตรงขาไมโครโฟนนั่นแหละนะครับ นะ แล้วมันก็กลายเป็นตัวถ่วงด้วยนะครับ ตัวถ่วงน้ำหนัก เป็นตัวถ่วงน้ำหนักให้ เจ้าขาข้องอนะครับสปริงไม่ได้เด้งกลับคืนไปนะครับนี่สบายๆเลยทีนี้นะครับ นะ นี่แหละคือต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ